คำน้อยพี่สาวของคนสวยเจ้าหันมาใส่เอวลอยเป็นบุญตาได้เห็นมาของขาวอ่อนหน้าท้องแดงขาวทองทองไปแล้วแต่อายสบายผู้ใดสิว่ากล่าวหาว่าบ่เรียบร้อยแต่ความเป็นอายคนตามต้อยขอบคุณเอวลอยได้หลายเด้ออีหลีเด้ออีหลีเด้อเห็นแล้วเพ้อบังตาข้างมักตาข้างยามสวนทางได้จอบบึงแต่มองห่างห่างก็ได้ ก็ได้ยติไอว่าบอกควร ว่าบอกควรยติไอว่าบอกควร
เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก็ยังอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษหลายที่ไอ้มองน้ำเกินความจำเป็นเป็นห่วงสะดือเหลือเย็นยามหนาวหากเป็นว่าเป็นไอ เจ้ามีน้ำใจอย่าเปิดโปงผิวให้ลงทางช่วยชีวิตให้มีชีวาผู้ลงสายตาผู้ยากไร บ่เป็นหัวงูลงเกินผมรู้ด้านจิตใจแค่มองก็เป็นภาษาเสริมแรงให้ใจสู้ต่อมาบอกจิตบอกฟัน บอกจิตบอกฝันเบาแรงงานคืออาย คืออายสาวคนไทยคนไก่ห่างเห็นน้ำทางก็ยังเวน ยังเวนคือเห็นอายบ่เป็นคน บ่เป็นคนคือเห็นอายบ่เป็นคน
เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
โลกนี้ใจบุญเพราะว่ามีคนแบบเนื้อลอยขอบพระคุณสาวเอวลอยที่เจ้าเกื้อกูลเป็นบุญตา ช่วยคนคือไอ้ได้รู้ว่าโลกนี้ยังโสภาดึงใจให้ลืมปัญหาว่าละเวลาก่อน นอนดียืนนอน ดียืนนอนแต่กายยังขอเอาไว้ น้องเอาไว้อย่าเปิดลายไอเป็นห่วงยานสุขใจบอกมือ บอกห่วงเขาปองไรระวัง ระวังเขาปองไรระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวัง
ข่าวลาเขามาบอกผ่านว่าเขาคนนั้นเป็นใหญ่มาขอ ฝ่ายพ่อแม่น้องก็เตรียมใจรอ ตั้งแต่นั้นนอเริ่มมีหัวใจเอ็นเอียง เพียงหัวใจได้ยินข่าวมา พอถึงเวลานัดเราเขาเอาขึ้นเมืองเดินทางแล้วเร็วนั้นแทบไม่มีทางเลี่ยงก็เหลืออยู่เพียงให้สอน บันดาลใจ จนคืออายสิมีอะไรไปห้ามเขานอจนคืออายสิมีอะไรไปห้ามเขานอก็เพียงนั้นรอรอเมื่อแต่งงานทำมันทำแต่งมันพอแต่พอไม่พอแค่รอมือแต่งมันตื่นเมื่อปีมันลอยความหวังให้คอยช่วยได้แต่ลมสองเรา ลงกัน วันนี้สัญญาณชีวิตก็คงไม่มีความฝัน สวัสดีตาคงรู้ว่าเรารักกันขอพรจากสวงสวรรค์บันดาลให้เราสุข ได้แต่ประคองท่องคำอธิษฐานอยากให้มีปาฏิหาริย์ช่วยบันดาลเหตุงานมันหมายว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเทศกิจพอตาแม่ยายให้เขา ไว้เพื่อรอลูก พอ นา หลายครั้งในนั่งก็รอความมาซอยไปสักครั้งในนั่งก็รอความมาซอยวัดขึ้นในคอยคอยได้พอนานรอปาฏิหาริย์ช่วยบันดาลเหตุงานบานก่อนแล้วคอยอ้อนวอนลงอ่อนเปลี่ยนใจคืนมา ขึ้นเรื่องแฟนเก่าที่เขาก็คอยเจ้ามาจะแต่งงานเลยนะ วัดนาลปา คอยชื่อ มันเหลือเป็นข้างสุดท้ายมันเหลือเป็นข้างสุดท้ายก็ได้มาระบายทุกอย่างภาพกระต่างมาวังแต่งน้องกับอายนั้นบ่มีฟ้าประนีถึงที่มีทางบ้านปาฏิหาริย์เท่านั้นช่วยได้ น้องนั้น พี่ชายเปิดลายแล้ว
เสียงสาวเสียงน้อง มโนยองลงแทบฟ้า บูชาคุณบุญเพื่อนเหนือใจบ่บ่ลืม ผมนี่แสนปราบปลื้ม ยังดูดดื่มในความหมายแฟนหญิงชายที่เคยหักได้ทักทายด้วยรอยยิ้ม เต็มสติโมลาเท้าจะลืมข้าวได้เดี๋ยวซอง สะอ่อนพวกพี่น้องผู้มาจ้องทัศนา
เดชะบุญยังก็เกิด ได้มาพบประสบเห็น สวัสดีเป็นทางการฮอดบางโบสถ์กุมารแล้ว ถ้าอยากแนวตระกูลเสือกระสักตามยิ่งใน ไว้นวลบ่าวขนองใส เวหาเป็นเสือเท้า ลูกเมียน้อยต้องคอยทน
ชานุ่นเป็นสื่อเท้า ลูกเมียใหญ่ ผู้ใจดี น่าสุนีคือมารดาไปหาของดอกทองเลี้ยง จะเลินไว้มาเพียงนี้สองกุมาร คนละแม่ ชาคิดคือพ่อเท้า ลาชา เจ้า ผู้นั่งเมือง ผู้ฟัง เอ่ย ขนาดนั่งบอกไปพระเอิญชานนท์จะคิดขึ้นบิดาพอพระองค์ผู้ทรงเก่า พอไม่เอาใจพระเอาชานนท์บอกเคยด่า จนไม่หาน้องเราพยายามเบาถากถาง
คำสองคำกะอาย ว่าพ่อหักเจ้าของหลาน เสียมาวันได้ยังสร้างว่าเก่งใจน้อง
เวหา
พี่ชาวนนท์ก็เป็นเพียงลูกพี่ใหญ่ซื่อๆเป็นอย่างเสด็จพ่อก็ทรงหักแท้ ลูกเมียเราเสด็จแม่ยี่หวา มันบดีหมองไหนฮะ
กับพี่บอกเคยดี พ่อเมียบอกอย่างกับฟังความแต่แม่หาพระตาพ่อบอกอย่างกับส่งเลย นี่ แม่หาเจ้าเริ่มเปลี่ยนนิสัยเบิ่งหาไม่เสด็จพ่อผู้เสียหักเด้อ
ก็สร้างแล้วเวหายมีทะลุเราทั้งคู่สอนให้บอ่อนแอ เสด็จแม่ยี่หวาก็สอนให้เข้มแข็ง
เป็นยัง
เป็นลูกเมียหน่อยเราเป็น
พ่อเป็นยังดอก
คำกับลูกเมียหน่อย สองคำกับลูกเมียหน่อย
เวหา
มึงเสือมาเนี่ยฮะ
พี่บ่ได้พ่อจังสันเลยแม่เจ้าอย่ามีเรื่องเลย
ลอง
เดี๋ยวนี้แม่ข้าชาย ไปยังพวกเจ้าจะมาหาเรื่องตัวที่กันเหรอ
เสด็จพ่อ
เราอีเถาๆเลยเนี่ยก็มาบอกเด็กน้อย
ด่าผู้ใด
มึงไหนอีตามเลย
เป็นผู้ใดเลยจะมาด่าหนู
เราเองคือเราใจทางคิดเลย
ชาติเห็นมันจะใส่
ภาคสอง
ภาคแรกไปใส่
แดนหาของน้ำอยู่
ถวายบังคมเป็นพระองค์ใช่
นี่แม่ จะบอกว่าแต่พี่ชายเราเนี่ยฮะ
ก็มองฉันบอกว่า พี่เสด็จพ่อหักแต่พี่ชาย ส่วนเวหาเสด็จพ่อบอก เสด็จพ่อรับเยียงเพียงเสด็จพ่อ
ที่ว่าเจ้าสั่งสอนลูกเจ้าจะได้กันไหนมันก้าวเล่าเสือเกิน
มองฉันไม่ได้กล่าวเราเลย
ก่อนที่ว่าจะมีลูกไปหา ให้รักการเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ว่าไม่หานะผมไม่มีใส่ได้พอ แต่เรื่องของเสด็จพี่นาที แต่คือผู้ใดกันล่ะพี่ ถ้าผมไม่เสด็จพี่เนี่ยนะ
แม่ละพระองค์ ตอนนี้เวหาเนี่ยเป็นวัยรุ่น เลือดของแม่ เลือดแม่ก็แห้งพอ ลองแล้ว ลองแต่ต้องเวหาหลานของราชครูเทพบุรีเบิ่งแล้วอีหยังสิเกิดขึ้นพระองค์ลองคิดเบิ่งดีๆนะ
เอาเราเอง ขอต้องขอโทษเจ้าหน่อยลูกลูกทั้งสองคนขอไม่ได้จะทดสอบพวกเจ้าถ้าพวกเจ้าทำได้ขอจะมีรางวัลให้พวกเจ้าอย่างงามทหารไปนำตัวเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ออกมาเลย
อุ้ย หน้าเวทีมีไหมไหนชายแท้ โอ้ยาวาเถอะเอ้ย เห็นมีแต่โปกผมยาวดูหันษา ค่ะ ส่วนหญิงชายมีบ้างแต่บางตา รวมเรียกว่า LGBT และแล้วก็มาถึงวันตัดสินคดีของเธอทั้งสองโชคดีนะ
ถวายบังคมเถิดพระเจ้าข้าเสด็จพ่อเสด็จแม่
ชาคิดลูก เอาพ่อกับแม่ออกมาทางนี้ ชาคิดคิดได้แล้วบ่ลูก สิปล่อยพ่อกับแม่แม่นบ่
หม่อมฉันสิมากราบขอขมาเสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
กราบขอขมา
สิ่งใดที่หม่อมฉันทำล่วงเกินลงไปโปรดให้อภัยโปรดอโหสิกรรมให้หม่อมฉันด้วยนะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ชาคิด
พระเจ้าค่ะ
พ่อกับแม่ดีใจเหลือเกินลูกที่ลูกคิดได้มาขอโทษสมมาอย่าได้มีเวรกรรมบาปเวรมันเกี่ยว พ่อกับแม่โอโหสิให้เจ้าทุกอย่างลูก
แม่นะลูกหลา พ่อกับแม่นะบ่ถือโทษโกรธเคืองจะดอกเรื่องมันผ่านไปแล้วก็มันผ่านไปนะลูกเนาะ
แสดงว่าเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ที่ให้อภัยหม่อมฉันแล้วแม่นบ่พระเจ้าค่ะ
แม่แล้วลูก
แม่นหม่อมฉันที่ทำอีหยังลงไปก็อโหสิกรรมให้หม่อมฉันแม่นบ่พระเจ้าค่ะ
แม่แล้วชาคิด
นี่เวหาชาลจบฟังก่อน ลูกก็ได้ใจกล้าเอาปูกับยานี่ไปประหาร
เสด็จพ่อ
พอนี่จะยกบัลลังก์ให้พวกเจ้าขึ้นครอบครองแทนพ่อ ถ้าลูกคนไหนบ่ทำตามคำสั่งพ่อลูกเจ้าจะบ่ได้ทำอย่างขอเลย
เสด็จพ่อพะยะค่ะ เพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อบ้านหลังนี้หม่อมฉันจัดการได้แพ้กับเสด็จพ่อเตรียมตัวตายเลยเจ้าสองคนนะ
ชาคิดลูก
เออ
ลูกเป็นยังคือตามแบบนี้ ถ้าชาคิดเบาผิด ลูกเบาไม่ได้เด้อลูก
กูรู้ว่าพี่หรอกเว้ย กูรู้ว่าถือต้องที่สุดเนี่ย สู้สองคนเป็นพ่อเป็นแม่คนตั้งแต่ห้ามลูกกับว่าพอกันแล้วอีกอย่างนะมึงสองคนมันเขาแล้วเบิดประสิทธิภาพการปกป้องของคน
ชาคิด
อยู่ไปก็ไม่มีประสิทธิภาพแกไม่ประสบความตายเลย
ชาคิดลูก เสียให้พ่อกับแม่ดีใจ ว่าลูกคิดได้มาขอโทษสมมา บางที่ใดได้ เจ้าสิสั่งประหารพ่อกับแม่ที่ลูก
มีน้ำหูน้ำตากูเสียไว้ในปากซอยหรือ มือนี่จะได้ก็เป็นมือตายของมึงไว้
โอ้ยมาเป็นเปิดกรรมแล้ว ผัดปีเป็ นเข้ามา โอ้ย ชาคิด ลูกจะบอกแบบนี้ลูก พ่อขอ เจ้าเปลี่ยนคำบอกไหม พ่อกับแม่หักเจ้านะลูก
นี่แหละเหรอที่บอกว่าฮักกูเหรอ แล้วตะกี้สูสารกันลูก สูแกรักกูวะ แล้วตอนสูสิตายมาลองขอชีวิตกู
ชาคิด
ตายกันเหรอ เอาไป ไอ้กู
บ่คิดเอ้ยมาสิพอ เหตุการณ์นี้ แห่งสวงลา กอดเมีย แล้วก็ให้ ในใจลูกเอาไม่ เอาสมองส่วนไหนขีดสั่งประหารสองไทย
ลูกคนไหนใจกล้าบอกพอมาอย่าซาอยู่ พอรับการเสด็จปู่เสด็จยาไผ่เอาไผ่ข้าอย่าอยู่นะ
เจ้าจะบอกแบบนี้ลูก
เวหาที่บ่ยาน สิขอลากันอาสาลูกพญาชากิจสิขอเย้าไปไผ่พา นับภาษายังอายชานุ่นนั่นละปอ
ไปหาลูก
ผู้ยาเท่ากระดอก
อย่านะลูกปู่กับย่าลูก
ตีหัวเอง มาแล้วตาย
ดีมากลูกพ่อ
โอ้ยความรู้สึกเสียงไหว ซ่อนเงียนปริศนา ฉันสิจัดการผู้ยางเองมาจุง สิจูงแขนสองเขาไปประหารอยู่ในป่า ข้าให้เสือให้สร้างกินเล่นอยู่ป่าไผ่ นี่นอ เสด็จพ่อไปเลยครับ
ว่าจะได้ฉัน
ฉันรู้สึกว่าขาผู้ก็ใหญ่เองไปเลยครับ
จัดการมาได้ลูก
ฉันลูก
อยู่เดี๋ยวนี้นะชานนท์
ไอ้เสียพอเสือเราเหรอ
เจ้าสิทำแบบนั้นบ่ได้ แต่มันปูกับยาของเจ้า เจ้ารู้บ่ ว่ามันสิเป็นบาปเป็นกรรม อย่าเถอะลูกชานนท์ แม่ขอร้องเถอะลูกหลาน
เสด็จแม่
ชานนท์
เสด็จแม่ไม่ต้องเสด็จมานะพระค่ะ ชาโนลูกของเสด็จแม่ เสด็จแม่เชื่อใจชาโน เอาล่ะเว้ย ส่วนเจ้าก็ต้องไปดอก มันจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัว เดี๋ยวพี่สุคนจัดการเอง อีกอย่างพี่บอกเคยคิดว่าสิหวังบ้านครอบเมืองแทนพอ
จำเขาบอกไว้ดีๆนะ
แต่อยากเข้าตัวบ้านเมืองของเรา หากว่าไม่ผูกกับยา บ้านเมืองของเราเขาติดจะเล่าอยู่กันนี่ไปพยาเสด็จไป
ถูก
ไปกันไป
โตไปลูกไป
ไป
ไปไปไป
เจ้าเห็นสภาพพ่อกับแม่แบบนี้ เจ้าคือสิสะใจเจ้านะลูก
สาใจกูเสียแล้วกันแล้วเหรอ
ว่าต้องกระชากลากดึงปู่กับยาก็ได้ดอกลูก ปู่กับยาพร้อมแล้วก็อยากอยู่เป็นคู่ มาเอาไปประหารสายให้ได้สมใจเจ้า ถือว่ากรรมสองเท่ากษัตริย์ตานั้นมีมาก ขนาดตายที่แล้วเมืองบานสีสมเย็น แค่นปู่กับยาพร้อมแล้วล่ะลูก
พร้อมแล้วก็เป่าไปไปมาหาพี่หน่อยไปดีไป ไป เอาใส่กันเลยเว้ย โอ้ย แม่พัดกี่หน่อยมาเป่าเป็นตัวที่ตัวเนี่ยตรงนี้เนาะ
หลายความแล้ว
เสด็จพี่ไหมคะ เสด็จพี่เก่งอีหลีนะไหมคะเอายาไปประหาร กินดาบ้านเมืองมันตั้งแต่นั้นนะ
แม่แล้ว นี่นะสุรี ว่าดีใจบ่เนาะ ลูกชายเขาเนี่ยมันเก่งได้พอซะแล้วกันแล้วฮะ
นี่เสด็จพี่พ่อใจแล้ว
ก็พอใจสิวะ
ที่ได้ทำกับปู่กับยาแบบนั้น นางสุรีน่ะบ่พอใจ
นาสุรี
ขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อน
เชิญเลยเพคะ
เชิญเสด็จพี่
เชิญเลยเพคะ
เอาอกเอาใจยี่บ่านะเบค่ะ ได้ตามสบายนะไหมคะ
นาสุรี นาสุรีน้อง นาสุรีน้อง
เชิญเสด็จสวรรคต
นี่
พระองค์
มาจากไหนเจ๊
ชอบปวดขี่ไปไหมคะ
สอบ
เชิญเสด็จเลยเพคะพระองค์ไป เห็นใจองค์ไส้ซาขีดปากสองแล้วขี่แตกเลย
สองหนักเบิดมือ
ฝากพระเอกเล็กเกียรติศักดิ์ ชาคิดภาคสอง
กุหลาบแดง กำลัง กำลังบาน พี่เอ๋ย
รักพระเอกแล้ว
และมอบให้แม่ชมโย ดำรงความรักไว้อย่าไล่ลาก่อนหน้าเขา
ใหญ่ขอฝาก
และพี่ขอฝากให้เจ้าตามเมื่อบัดยังไกล เกิดอะไรไม่นางนวลส่งคืน อย่ารอสา
กุหลาบแดง จากนางเอก สาวน้ำตาสาวจีน จะมีน้ำตาสาวบัว
สิงหาวันวาเลนไทน์ของคนจากใจเธอน้อง จากใจดวงนี้ที่มัน ละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแทน เพื่อเป็นแรงอุ่นเมื่อยามเหงา ฝากใจกระซิบหัวใจเบาเบา ว่ายามเศร้ามันทุกข์ทนลาย ไปฮักที่สิ่งพระนักจะมาซื้อให้คือดอกละไม้เลยที่เมืองนั้นเหรอนังที่กันที่หัวอยู่ตามหาปีละนั่งกับไปหรือมาเรื่องไปนอนฝันเรื่องที่พอมันทันที่ไทยหัวใจที่มอไม่นางเดียวแค่ความรักวาเลนไทน์รถติดของที่สบายรถติดของที่สบายก็เป็นกระต่ายหายกันก็ยอมรอก็ได้สิลืมก็ได้จะเป็นก็แต่บทบาทกระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันนี้จะทานหล่นลง พื้น ดิน ไม่ต้องชีวิตก็คอยต่อไปแม้มันจะไม่ให้ถึงความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันใดก็ตาม เจ้าจงลืม หรือมาบานแม่สร้างเก่าก็เป็นแต่เจ้าคือเจ้าอย่ารอให้คุณพ่อคนส่งเจ้านะให้คุณพ่อคนส่งเจ้านะมันจะมาใจส่วนเย็นจะทอง ลงพื้น เดินนางมอง
บอกครั้งสุดท้ายขอพี่ชายบอกน้องเบาๆให้สุดท้ายบอกให้บอกให้สักก็พอใจเราคุณพ่อของเจ้าเอาสักนี้ก็พอ บอกเพื่อ ลา วันที่ว่าเขาสิพาเจ้า เขา เรื่องเอาอย่างนี้ลูกเพื่อนเศรษฐีคนรวยถึงหล่อ ขอเพียงลองก่อนสิเป็นของ คืนนี้ขอเป็นของพี่คืนนี้ขอสิได้นอนหลับของน้องนอนหลับน้องไปหากันใจไปเป็นของเขาเพื่อใจคือ เสียดายเด้
เสียดายแก้มนวล ปากบางบางเขาคงจะอยู่เบิดคืนเอาใจก็พอเขาคงใจของบานยืนคิดแล้วลำเกินคิดลำเกินเดียจู เหลือใจแห้งลายบอกเขาเคยบายมือสิถึงเขาสู่เพียงแค่เสียดายตัวอายแห่งคิดแห่งสุดแต่ก็ขอบคุณตัวใจให้เป็นรางวัล สุขสันต์เสนอน้องเป็นร้องเธอสุขลำไงพักใจก็ส่งมาใจคุณอายแม่นว่าสมให้เชื่อชมน้องอยู่แห่งลิ้นพอพี่ของแก้มสองข้างขอสักงาน วันสุดท้าย เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวล ปากฟันมาเขาคงจะอยู่เบิดคืนเอาใจก็พอเขาคงใจของบานยืนคิดแล้วลำเกินคิดลำเกินเดียสู เหลือใจแห้งลายบอกเขาเคยพายมือที่ถือเขาสู่เพียงแค่เสียดายตัวอายแห่งคิดแห่งสุดแต่ก็ขอบคุณตัวใจให้เป็นรางวัล สุขสันต์เสนอน้องสุขสันต์เสนอน้องเป็นร้องเธอสุขลำไงทางใจก็ส่งมาไกลคุณอายเป็นว่าสมให้เชื่อชมน้องอยู่แห่งลิ้นพอพี่ของแก้มสองครั้ง ขอสักงาน วันสุดท้าย